อยากเล่นจริงๆกะลี่เนี่ย
รู้จักว่าซอรี่ในตำนานอ่ะ แชมป์โคโยตี้รู้จักไหม
เปิดเปิดเสียงสปอนเลย
เออ
แต่ว่ามันไม่มีพริกเกลือแถมอ่ะ มันไม่มีพริกเกลือ
ด่าด่า
จ้าจ้า
อ๋อ
จะทำ แม่
โลมให้ว่ะ เดี๋ยวโลมเองเดี๋ยวโลมเองโมตอสโลม ซัพพอร์ตอ่ะโอ้กาลีอะไรไม่รู้จักโลมวะ
รอดูส้มตำ
กาลีอ่อนเกิน
มึงไปยืนเลน carry ด้วยเลยกะลี่ไอ้ควายนี่มันเลนกลางเขาเลนห้องกูไอ้เหี้ยโง่
เอ๊ะต้องต่ำไปเกมเกมมันเลยวะ ต้องต่ำไป
ไปเช้าเดียวไง
กาลีมาล่างนี่ไม่ต้องไป
มาห้า
หรอก
โอ้
เบียร์ยัง
ไม่ต้องพูด
ไปรถยังไงแล้ว
แต่ก็คือตรงเนี้ยเดียว ยังไม่มีใครไป
เอ้ย ตามชื่อมึงจริงเลย
สวย
ควาย
ถ้าขนาดเนี้ยถีบเลย
ก็ไม่ได้ถีบพี่ว่ะ
คือคือแล้วนะ
รีบสลับ
ว่าพี่กดมานะ
ปิดไฟไหม
ไม่รู้
ปิดทำไมไม่ต้องปิด
ฉันก็กินเหล้าได้อยู่นะ
ใครก็เมา
เย่อยู่แล้วนะถึงก็ไล่กลับบ้าน
โอ้โหพวกเมีย
มาดิมาดิ มาดิมาดิ
กวด
ไอ้แหละทำแก้วแตก
แล้วเหรอ โลแล้ว
กาลีอย่าตายนะกลางอ่ะ
ได้
อย่าโชว์อย่าโชว์อย่าโชว์
เอ๊ะ ไม่รู้เลยว่าแก
นี่เจอเป็นไง
ผู้ใหญ่นะ
นอนกอดเขา
ไง
ผู้ใหญ่นะ
โซฟา
เฮ้ยกูเคยนอนโซฟา
หรอ
ทีบหน้าผมเลย
เอามาดิ
ไม่เคยโกง วันไหนวันไหนเอาเลยว่ะมันสุกเนี่ย มันน่ากินมันสุก
แน่นอน
เออมันสุกเขา จะรู้ว่าเบียร์
ไม่
อย่างมีอย่างเดียวก็ได้กิน
<laughs>
อยากกินอ่ะ
ไหวคนใจอันเกินไปไหน
อีนุ่นก็เอ้ยอีนุ่นก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนอีมันไหม
You have defeated an enemy.
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
สายลมพัดพา
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น แต่เจ้าไม่น่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ใช่พูม่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาเรียนอยู่แล้ว เออ เรียนมา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
มาดิก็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 มาดิ
เราไม่อยากจุดเราก็พูดกันแต่ก็ไม่อยากให้กินลูกกันหรอก มึงเน่าเลย จะห่วงเลย
ก็มาดิก็มาดิมึงก็มาดิสัตว์
เดี๋ยวละ
ป้อมเลนมังกรของเรา
เอาโง่มาบอก
ดีทำดีทำดี
เอาไอ้เหี้ยโง่มาบอกเลย
เราถ้าจะเชื่อ
โง่อะตรงนั้นนี่แบบ
ป้อมเลนมังกรของเรา
แจ๊ อย่างที่นี่นะคุณเนี่ย
An enemy has been defeated.
ถ้ามันจะเป็นจริงเนาะไอ้คิดว่าก็กินอยู่
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น แต่เจ้าไม่น่า
จอกินแล้ว กินว่า เขาไม่ได้กินไงเขาเขาไม่ได้กินไง
ตายแน่ซออ่ะ
เออจะมี
โอ้ยซอแน่อะไรซอวะโอ้โห
An ally has been defeated.
เดินอะไรอ่ะ
เอาจริง เขาบล็อก
เลนกลางของเราถูก
ถ้าเขาบล็อกเขาไม่ได้เอาไงถ้าเขากินไง
เออก็ผม
Enemy ultimate.
ผมผมภาพเดียว เออ
โอ้โหจะตายอยู่แล้ว
แต่แกขายเหล้าเบียร์แพง
ให้
ป้อมเลนมังกร
ผมพูดเลย
ไปเร็วๆกลางกลางเร็วๆเลย
รู้ว่า
Been destroyed.
เพราะว่า
มันก็ขายไม่ได้ไง
ทุกวันนี้
เออ ผมรู้เลยว่า
มันขายแพงไป
แล้วก็มีปัญหาว่า
อ่าแล้วมีปัญหา
ว่าคนคน
คนที่ว่า
เออแล้วก็ ไปกินร้านนู้น
เออ
เขาขายผิดอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้
An enemy has been
ก็มาดิครับก็มาดิ
เราเอ้ากี่บาทก็ได้ พูดถึงว่า ร้อยยี่สิบ
ก็มาดิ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 ก็มาดิ
นี่เรามีรถอ่ะ
เป็นกับ
มีความเดียวอ่ะมีความเดียว
Your team has destroyed a tower.
ลมกำลังจะพัด
มาดิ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 
Ultimate.
มาดิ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 
Ultimate.
เหรอเหรอ
Shut down.
ใช่ไหมพี่เออ
An ally has been defeated.
ขอ buff นะขอบคุณ
เอามึงมาดิมาดิเห่าเห่าเห่า
มันเป็นราคามาตรฐานอยู่แล้ว เพราะว่ามันได้กำไรอยู่ในตัวเพราะว่าเขาซื้อมาเป็นแพ็คอะไรเขาไม่ต้องมาบวกเพิ่มแบบ
มาดิมาเอาคองมาเอาคองมาเอาคองก่อนมาเอาคองก่อน
ก็ทำให้เป็น
ดีผมเอาผมเอาเยอะก่อน ผมก็บอกเขามาเข้ามาได้ก่อนแล้วบอกก่อน
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
Dragon and Slayer have
ยีหน้าล่างเลยยีหน้าล่างเลย
นั่นเป็นอะไรนะพี่มโมโมโหลาน
โอ้ย
ยีหน้าไปล่างเลย
นี่เลยครับ
อะไร
An enemy has been defeated.
ไม่ใช่ใครได้ฉันคือ แล้วก็อีกแล้วค่ะสี่
มาบนมาป้อมบนก่อนป้อมบนก่อน
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Bloodbath.
มังกรมังกรมังกร
Your team has destroyed a tower.
เสียละ ล่างแตก
กาลีตายวะกาลีตายวะกาลีวะกาลีวะกาลีวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้ล่างวะ
คนละเบอร์นะ
Your tower has been
โอ้กาลีบอกให้มาล่างไปบนจริงแค่อะไรวะเนี่ย บอกดีหน้าเลยมันที่อะไรบน ป้อมบนแต่แล้วยังจะไปอีกบอกให้มาโอ้ ไม่
อ๋อบ้านเก่า
อ๋อ เข้ามาดิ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 มาดิมาดิเข้ามาดิ
ห้าตัว
Shut down.
โอ้โห
เยอะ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 อ๋อ
เกิน
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวมานะ
โอ้โหเยอะ
Triple kill.
แล้วแต่ปีสองพันสิบแปดอ่ะ
กาลีกากเกินกาลีอ่ะโอ้
คีบคีบ
ไปทำจริง
คีบคีบ
An ally has been defeated.
ไปตีคีบก่อน
Ace.
ยังเรียนยังไม่จบเลย
Your tower has been destroyed.
กี่ปี
กาลีกากเกินกาลีอ่ะ
หมอถามไปไหนมา
Your tower has been destroyed.
แล้วโทรศัพท์มันหมดแล้วเนี่ย
เรา เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
An enemy has been defeated.
เข้าเหรอ
โอ้ยอย่าพูดเร็ว
มามังกรมามังกรมังกร
เอา dark ดีกว่า
มังกรครับ
dark ดีกว่า
เอามึงมึงว่า
You have defeated an enemy.
สองสองสอง
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
ไม่
An enemy has been defeated.
เสียดาย
เสียดาย
รวมพูดอ่ะ
มากลางมากลางมากลาง
เอาเช่นพูดอ่ะด้วย
เบียร์มาด่า
เมดเขาเจ็บหนักเมดเขาเจ็บหนัก
หลาย
โอ้ ไม่กว่าที่สุดแล้ว
ไอ้ที่ไม่ทำอะไร เออ
มันแม่แม่
เหล้ามันเมา
อะไร
เขาก็อยากไปเซซายบ้าง
มารวมมารวม รวมกลางรวมกลาง
แกไปไหน
ไม่รวมไม่รวมเดินเข้าป่าเลย เดินหาในป่าเลย
บนบนเลยเอาลี่ลี่ลี่ตายแน่นอน
หยาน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 ข้างหลัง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 
มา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 
มันตีมัน โอ้โหเพื่อนโดน
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
สโลว์แล้ว
เอาเอามันนี่เนี่ยมาเข้าแต่ว่าคุณเนี่ย พอพอพอถอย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 
ถอยเหี้ยมันมาซอยอะไรไหน
อู้กาลีไม่กากไม่อยากเล่นด้วยเลยว่ะต่อไปไม่ต้องชวนนะกาลีอ่ะ
เออ
โอ้ แย่ว่ะ กากเกินกาลีอ่ะ
ไม่ใช่ผมโง่นะ หัวพี่เนี่ย อ้าวก็ไม่ดี ไอ้หุงก็ไม่หุงมาม่า
เหรอ
ถอยก่อน
ไม่เหรอ
โอ้ไม่มีคน
แล้วแล้ว
Your tower has been destroyed.
อื้อหืออะไรวะหนาวเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะสามตัว
Defeated.
ได้โอ้โห
ไม่ได้เลยเว้ย
Enemy double kill.
กาลีอีกแล้วว่ะ
มันน่าเอาอีกคน
กูว่าห้า
เอาห้าคนไปเหรอโอ้มันเอาหน้าห้าคนอ่ะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ของหน้ากูนี่
ไอ้พวกกาลีนี่แหละไม่มีอะไรหรอก
คิ้วคิ้วหายไปหมด
ของเราถูกโจมตี
ตายย้อนเลยก็
ไม่แพ้พวกใครแพ้พวกกาลีที่หายบอกเลย
นี่เล่นเหรอ
เออ
เอ้าเอ้ามันจะเล่นมันจะเล่นอะไร
เวนผิด
มันไปแบนนาตาย่ามันจะเล่นนาตาย่าไปแบนนาตาย่าเออกูไม่เข้าใจ โอ้โหเล่นอย่างนี้ก็แบกไม่ไหวนะ
ถูกโจมตี
เขาก๊อตเขาก๊อตเขาก๊อต
แม่คุยที่สายไอ้เหี้ยตัวแบกไอ้เหี้ย มึงเล่นตัวอะไรเนี่ย
ไม่บอก
มันเล่นตัวอะไรนี่
ตัวอะไรไม่รู้จัก
โอ้ยไม่ ไม่คน เดินนำหน่อยมาท้อ
เดินนำหน่อยมาท้อ ยิงใครนะยิงใครนะ
ยังไง
เดินจากไป
เก็บมันสีไว้
เสีย
โอ้
เสียดาร์กเสียก๊อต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  เขาก๊อตแล้ว เอาได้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  มาแน่เลย
เอาเลยเปิดก่อนเลย รอให้เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้รอให้รอรอให้
ถอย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  พันหมื่นสาม
สวยสวยงาม
แม่พัน
เอาเอา
มันมันมันดักมันดักที่
ต่อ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 
โอ้โหตายมันตายตื่นตายตายสองตายสองตายสอง
โอ้ยยังเข้าไม่ได้เว้ย
ได้
เอาก็ถือไปด้วยเนี่ย ไม่ไหนละ
เฮ้ยไม่ได้แล้วไปว่ะ
มาหน้าก่อน
เล่าแล้ว
ไม่มีใครไม่เล่นด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ชื่ออะไรวะเนี่ย
เฮ้ย สุดยอดอ่ะดิวสุดยอดเลย
Your team has destroyed a tower.
ตอนร้านป้านี่ไปไป เกี่ยวดิ เกียทีละโบกก็หมดเลยเนี่ย คนละทีก็หมดแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยคิวสุดยอด
An ally has been defeated.
สวยงาม
Double kill.
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
แต่มากลางมากลางเนี่ยรวมได้เลยเนี่ย
เหลือน้อยแล้ว
มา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 
มาดิซิว
หาเลือดก่อน
จบจบจบ
An enemy has been defeated.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
จบจบ
Team has
จบ
destroyed
จบดีจบดีจบดีเออ
ให้ เอ็ม วี พี
Victory.
ให้หมดน็อต
คุยกับผัว
วางแล้ววางแล้วไอ้เหี้ยวางแล้ว
เนี่ยมึงไม่ต้องมันไม่ต้องวางแล้วใช่ไหม โอ้ดูราคาด้วยใช่ไหม เกี่ยวเลยตัดผม ใส่หมด เอ๊ะนะครับ หัวร้านอย่างเงี้ย
สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห ทำ damage ไป สามสิบหกจุดสี่